อัจฉริยะลดพิกัดท้าชนรุ่งหลวงบ้านเรนบ้าตัวตึงรุ่นไฟเวท ใครจะได้รับโบนัสใครจะได้รับสัญญาจากวันแชมเปี้ยนชิพติดตามได้ในวันลุมพินีศุกร์ที่
Procrastinating.
1 พฤศจิกายน 20:30 น.เป็นต้นไปทางช่อง 7 HD
ไปทั่วอย่างหน้ากากวาย
กินไหนไปด้วยกันวันนี้เรากลับมาที่บรรทัดทองย่านที่คุ้นเคยพวกเราสองคนพาคุณผู้ชม
และนอกเหนือจากเขาก็ยังมีเบลดเดอร์สวมหน้ากากคนใหม่โผล่ขึ้นมาอีก และชื่อของเขาคือหน้ากากแซด
ไปสองร้านมีคาวแล้วก็หวาน
ท่าทางพวกเขาเองก็เริ่มออกล่าเบลดเดอร์มือโปรดด้วยเช่นกันค่ะ
ร้านนี้นะเป็นดาวดวงใหม่ของถนนบรรทัดทอง
เรียกว่าจะฝ่ายไหนที่แข็งแกร่งมากเช่นกันค่ะแต่ว่า
นี่คือเมนูอีสานฉบับคนอุดรธานีกินเข้าไปปุ๊บโอ้โห
เนื่องจากไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนจึงไม่สามารถฟันธงได้ค่ะ สิ่งที่รู้มีเพียงแค่เป็นคนไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
เข้มข้นนัวมาก ช็อกโกแลตที่ดีต้องช็อกโกแลตเท่านั้
แต่พอพูดเรื่องนี้แล้วเราก็ต้องนึกถึงคนคนนี้อย่างแน่นอนเลยค่ะ
นเขามีน้ำตกแบบนี้ด้วยเหรอได้ช็อกโกแลตมาแบบเต็มๆเลยอันนี้คือตามที่แบบแฟนๆเขาเรียกร้องกันมานะ
ใช่แล้วเบลดเดอร์สวมหน้ากากต้นตำรับนักแข่งหน้ากาก X นั่นเองค่ะ แล้วสามคนนี้จะเกี่ยวข้องอะไรกันไหม
อะไรกันเนี่ยหน้ากากแซดที่ว่า
เอคุสึแน่ใจนะว่าไม่ได้เกี่ยวกับนายจริงๆอะ
ไม่เกี่ยวนะสิทำไมถึงข้องใจขนาดนั้นน่ะ
ก็ดูนายทำตัวเข้าสิ
ถึงจะไม่เกี่ยวกับเอ็กคุสึแต่เจ้าพวกนั้นก็จงใจสื่อถึงหน้ากาก X อย่างแน่นอน
พวกนั้นหมายถึงหน้ากากแซดด้วยเหรอ
เห็นว่าหน้ากาก Z ใช้ดรานบัสเตอร์ในการแข่งด้วยนะ
เฮ้ย
จริงเหรอก็โดนเบเบลดแบบเดียวกันได้อะสิ แบบนี้ต้องเตรียมตัวเผื่อเข้ามาบุกร้านแล้วคุณไทโชขอซูชิหน่อยครับ
จัดให้เลยผลงานใหม่ซูชิหน้าขนมสายไหมราดพาสต้า
มาแล้ว เรียกเตรียมตัวเหรอ จะทำยังไงถึงใช้ดรานบัสเตอร์ได้
คุณมายุ่งอะไรกับแฟน
เบเบลดเลียนแบบยังไม่วางแผนแท้ หรือว่าปักคุงจะก๊อปปี้เบเบลดเอาอีกแล้วอะตัวจริงของหน้ากากแซดคือหมอนั่นนี่เอง
เราว่าไม่ใช่แบบนั้นหรอก เพราะปักคุงก่อเรื่องเมื่อคราวก่อนเลยโดนลงดาบสั่งห้ามลงแข่งทางการชั่วคราว เจ้าตัวก็ยอมรับบทลงโทษด้วย ตอนนี้น่าจะยังอยู่เฉยๆไม่ก่อเรื่องอะไร
งั้นเหรอ แต่ที่สำคัญหมอนั่นใช้ดรานบัสเตอร์แข่งจริงๆเหรอ
คิดว่าเรื่องนั้นไม่ผิดแน่นอน คุณคาร์โลได้ส่งข้อความมาหาฉัน เห็นว่าเขาเพิ่งได้แข่งกับหน้ากากแซดมา
เอ๊ะ
แพ้ยับเยิน
คุณคาร์โลเนี่ยนะแพ้ยับอดีตมือโปรเลยนะนั่นน่ะ
ไม่ใช่แค่คุณคาร์โลคนเดียว เห็นว่าคุณโซนามัสเองก็แพ้เหมือนกัน ยูนี่เอามาบอกเรานะ แถมเบเบลดที่ใช้ตอนนั้นยังเป็นดรานบัสเตอร์ด้วย
คุณคาร์โลกับคุณโซนาโมสน่ะเหรอ
หน้ากากวายกับหน้ากากแซด ทั้งสองคนท้าแข่งกับเบลดเนอร์ที่เกี่ยวข้องกับเอคุสึทั้งนั้น นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้ว
จะทำแบบนั้นไปทำไม
เราก็ไม่รู้ ไปรวบรวมข้อมูลกันเถอะ ถ้าจะต้องคิดแผนรับมือ
มีผู้พบเห็นผู้ก่อการร้ายที่ตรอกใกล้ๆกับสถานีกลางครับ
ก่อนอื่นก็ต้องรู้ข้อมูลของอีกฝ่าย อุตส่าห์
ดูเหมือนว่าลูกรักเองก็จะตรงกับพวกนักเรียนที่ว่าครับ
ข้อครหาแปลกๆ
เริ่มเคลื่อนไหวแล้วสินะ
ไม่ตลกแน่ๆ
ส่งทีมไปที่ที่คาดว่าผู้ก่อการร้ายจะมุ่งหน้าไปจากจุดนั้น จับรถวากอนสีขาวคันนั้นให้ได้ด้วย ในนั้นอาจจะมีระเบิดอยู่ก็ได้ ระวังด้วย
KO
ทำไม
ตายจริง ก็คิดอยู่นะว่าอีกสักพักเดี๋ยวก็คงมาหา แต่การที่เป็นนายไม่ใช่วายก็ถือว่าเกิน
พบสมาชิก4คนกับสุนัข3ตัวและพบกล่องที่
ไม่เอาด้วย
คาดว่าเป็นระเบิดด้วย
ฉันเป็นมือโปรนะ คนเป็นมือโปรก็ต้องแข่งขันกันต่อหน้า
แต่ว่าไม่พบคีดที่เป็นหัวหน้า
คนดู เท่านั้น
เราจะตรวจค้นพื้นที่บริเวณรอบๆต่อไปครับ
โดนเล่นงานซะแล้ว
ถ้าเป็นเจ้านี่ฉันจะเป็นคู่มือให้ด้วยก็ได้นะเรื่องเกมฉันก็มากฝีมือเหมือนกัน
มีเวลาอีก2 ชั่วโมง
ฉันชนะมาได้
ก่อนการประชุมจะเริ่มต้นขึ้น
9,999
ยังมีที่ซ่อนระเบิดหลงเหลืออยู่อีกที่หนึ่งก็จริง
อะไรกัน
มีแต่ต้องลุย
เอาซะเลย
บอกให้เหลือแค่ฉันคนเดียวก็ตาม นี่ บอกมาซะว่าระเบิดและขีดอยู่ที่ไหน
ทุกคนอยู่กันครบแล้วนะ
หัวไปซะ
ถ้างั้นมาแชร์เรื่องราวที่พวกเรารู้เกี่ยวกับหน้ากากแซดแล้วก็หน้ากากวายกันดีกว่า
ลงทันแต่จะผูกหัวตะวันตก
จงมอบการลงทันจงมอบการลงทัน
มิวงั้นแก้ให้หน่อยสิ
แก้ให้แล้วครับ
ไม่ต้องไปเห่าแข่งกับพวกหมา
นะครับ
มันน่ารำคาญ
เจ้าหน้ากากไปไหนแล้ว
ว่าไงนักเรียนทุกท่าน พวกเธอน่ะต้องการอะไร
มานี่นาอุตส่าห์นึกว่าจะได้
สงครามยังไงล่ะกำจัดทั่วประเทศทางตะวันตกเพื่อให้ออสเตรเลียได้ครอบครอง
ก็อย่างที่ว่าไปแหละขอผ่าน
เคยฆ่าคนหรือเปล่า
ขอผ่านจ้า
หรือเคยถูกใครฆ่าไหม
จะเคยได้ยังไงไอ้บ้าเอ้ย
แขนขาขาดเพราะแรงระเบิดจากปืนใหญ่ไหม เธอเคยได้ยินเสียงกระดูกแตกไหม
ในนี้ด้วยก็มีแต่ขัดแข้งขัดขา
เคยดมกลิ่นของเนื้อที่ไม่เกรียมไหม
ไม่เห็นต้องรีบร้อนขนาดนั้นเลยก็ได้เพราะเธอเองก็เห็นด้วยกับพวกเรา
เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องตายจากไปในบ้านที่พังทลายลงต่อหน้าต่อตาไหม เคยเห็นเศษเนื้อคนรักของตัวเองกระเด็นไปติดอยู่บนกำแพงไหม เคยหิวโซ จนถึงขนาดต้องกัดเปลือกไม้ไหม เคยต้มเนื้อคนในหม้อไหม แม้จะปฏิเสธว่าศัตรูไม่ใช่มนุษย์และสังหารแบบไม่หยุดหย่อนถึงอย่างนั้นหลังปลดประจำการก็มีปมในใจทั้งร้องไห้ทั้งอาเจียนเพราะนึกเสียใจในภายหลังจนต้องปลิดชีวิตตัวเองพวกเธอเคยมีคนแบบนี้อยู่ใกล้ตัวกันบ้างไหม
เข้มข้นถูกใจผลิตจากนมโคสดจากฟาร์ม
ดูเหมือนที่มหาลัยจะไม่ได้เรียนเรื่องสงครามมาสิ
เขียวดีมีประโยชน์ มีแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นและร้านขายยาชั้นนำทั่วไป
ฟังนะ ทันทีที่ได้กลิ่นของรัฐมนตรีอย่าปล่อยให้รอดไปได้เด็ดขาด
สติ๊กเกอร์ไลน์ Official
ฝากด้วยนะ
คนได้เป็นเจ้าของความน่ารักสดใสกับสติ๊กเกอร์แอนิเมชันดุกดิก
เจ้าหมา
24 แบบ
ในเมื่อเจ้าพวกนั้นถูกจับไปแล้วก็เป็นไปได้ที่แหล่งกบดานบีจะแพร่งพรายออกไป ถ้าแบบนั้นบริเวณรอบหอนาฬิกาคงมีคนจับตามองทำให้ใช้การไม่ได้นะ
ดาวน์โหลดกันได้แล้ววันนี้ที่
งั้นก็ล่อให้พวกที่มาขวางติดกับแล้วจัดการกับพวกมันเลยดีกว่า
น่ารักหากันทุกวัน
คอยดูให้ดีเถอะเจ้าพวกหมูตอทั้งหลายเดี๋ยวพ่อจะระเบิดให้เละไปเลย
ให้แต่ละหน่วยสำรวจตั้งแต่ B1 ถึง B4 ซะ สนธยา ฝากเธอดูแลบริเวณ B1 ที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดด้วย หยุดเอาไว้ให้ได้
ชุกี้ชุกี้
ผมเข้าใจดีครับคุณฮันนะ ผมเองก็รู้สึกแบบเดียวกัน ผมก็รู้สึกว่า
มีให้สะสม
สงครามมันน่าเบื่อเต็มทน
วันนี้ถึง 31 ตุลาคมนี้ อร่อยสนุกชุกี้ชุกี้
เจอแล้วต้องหานาฬิกาแหลมๆนั่นไง คุณสุนัขไป
การกลับมาของสองขบวนการเซนไตในอดีตที่คุณคิดถึงโกแก่ present ภาพยนตร์ฉลองครบรอบ 30 ปีขบวนการนินจาคาคุเรนเจอร์และครบรอบ 20 ปีวงการมือปราบพิทักษ์เดกาเรนเจอร์จัดฉายรอบพิเศษให้ชมสองเรื่องต่อเนื่องไปเลย
จะมี
27 ตุลาคมนี้วันเดียวเท่านั้นที่
ล็อกดาวน์
ซีนีมาเซ็นทรัลเวิลด์590 บาทที่นั่ง เว็บไซต์แอปพลิเคชันของเอฟซีนีมาร่วมขายบัตรมาที่ร่วมรายการสนับสนุนโดยโกแก่มัน มันทุกโมเมนต์
Watch out! Coming at you! Attack! That's the way!
Don't get too close! Fire!
ถ้างั้นก่อนอื่น ขอถามเรื่องหน้ากาก
This will brighten up the place! Extract!
I got him cornered!
Journey ends here.
Shadow the past! Mine to command!
Your soul!
Your sacrifice is
Coming at Reconstitute!
ไม่ไกลความจริงเท่าไหร่หรอกหมอนี่มันหยามกันชัด
แล้วทำไมต้องทำแบบนั้นด้วย
เรื่องนั้นเรายังไม่รู้แต่ก็มีความจริงที่เราพบคำตอบจาก
Here's back up! Lockdown!
ขึ้นมากกว่าคนที่แข่งกับหน้ากาก X หลายเท่า แต่
Claim these souls! ที่เหนือกว่า X
This will brighten up the place.
Your sacrifice.
เพราะหน้ากากคนใหม่ก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว
คุณคาร์โลคะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ฉันก็ไม่มีอะไรให้เล่ามากนักนะ
The inside shall coming at ya! Coming at you! A little ambiance.
ตอนแรกเนี่ยฉันก็คิดว่าเป็นหน้ากากวายที่ร่ำลือกัน ที่สำคัญถ้าเจ้า
ถ้าไม่รีบไปจากที่นี่
หยิบดรานบัสเตอร์ขึ้นมาโชว์ให้เห็น ฉันก็คงปล่อยผ่านไม่ได้ ขอร้องละกับดักเฉพาะหน้า
แล้วผลลัพธ์ก็ตามที่บอกเบเดนไป
ช่วย ทำงานทีเถอะนะ
ว่าฉันแพ้ราบคาบเลย
ระเบิดเป็นฝีมือของหมอนั่นเองเหรอ
ยังมีอีกเรื่อง
รีบไล่ตามฉันมาสิ
ดูเหมือนหน้ากากแซดจะมีความเป็นศัตรู
ไอ้พวกเวร ทันทีที่พวกแกเข้าไปก็เตรียมตัวตุ้มได้เลย
กับหน้ากากสูงมาก
ความเป็นศัตรูเหรอ
ระหว่าง
อาจจะมีผู้เคราะห์ร้ายเพราะระเบิดนิดหน่อย แต่เพื่อเป้าหมายอันยิ่งใหญ่แล้วก็ช่วยไม่ได้ เอาเถอะได้ตายเพื่อประเทศทั้งทีคงสาแก่ใจพวกแกอยู่แล้ว
นายเองก็ด้วย เพราะโซนามอสเองก็เล่าให้ฟังว่าโดนถามแบบเดียวกับนายเป๊ะเลย หน้ากากแซดเนี่ยอยาก battle กับ X อย่างนั้นเหรอ
ถ้างั้นก็มาท้ากันตรงๆไปเลยดีกว่า
As in business, you always have
โอ้
ก็เหลืออีก7 นาที
ข้อความจาก B4 มัลติ นี่มัน
ขอสั่งห้ามไม่ให้เบลเดอร์มือโปรไปยุ่งเกี่ยวกับหน้ากาก Y และหน้ากาก Z อย่างเด็ดขาด
จะบอกว่าจะไป battle กับพวกมันอย่างนั้น
อย่างนี้นี่เอง ก็คงเป็นวิธีการที่รวดเร็วที่สุดจริงๆนั่นแหละ
รวดเร็วที่สุดเหรอ
ถ้าขืนไม่ทำอะไรเลยก็